นี่คือเหตุผลว่าทำไม Reference Kaset District เป็นหนึ่งในคอนโดที่ทำเลน่าสนใจมากที่สุด เรื่องแรกเป็นศูนย์กลางของการเดินทาง อยู่ติดถนนใหญ่งามวงวาน เชื่อมต่อทั้งเส้นวิภาและพหลโยธิน ใกล้ บี ที เอส มอเกษตรสายสีเขียว เชื่อมตรงไปถึงสยาม สอง โปรเจกต์ในอนาคต นอกจากศูนย์การค้าชั้นนำที่มีอยู่แล้ว ในอนาคตก็ยังมีโครงการ Mixed Use ระดับ iconic อย่าง Central พหลโยธิน เปิดตัวในไตรมาส สี่ ปี หกเก้า อีกทั้งก็ยังมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำตาลเพียง สามร้อย เมตรผ่านหน้าโครงการที่จะเชื่อมต่อไปถึง บี ที เอส สายสีเขียว และ เอส อาร์ ที สายสีแดง สาม ยูนิตรูปแบบใหม่ T-Bed VertiSpace เพดานสูง สี่จุดแปด เมตร สูงสุดในย่าน โดยจุดเด่นของห้องนี้คือมีทางเชื่อมเดินไปอีกห้องให้ฟังก์ชันแบบบ้าน มาพร้อม Fully Furnished ได้ทั้ง sofa bed และ Flexible Furniture ที่ collab กับ Think Studio ทั้งโซฟาที่เก็บของได้ และ Coffee Table ที่ยังปรับมาเป็นโต๊ะทำงานได้อีก สี่ Concierge Service ทั้งบริการรีดผ้า Cleaning Package Health Insurance และ Shuttle Service รับส่งถึง บี ที เอส มอเกษตร สะดวกสบายครบทุกมิติเลย และสุดท้ายเหมาะกับทุกกลุ่มอาชีพ อย่างนักศึกษา เดินทางสะดวกเพราะคอนโดอยู่ตรงข้ามมอเกษตร หรือขยับไปอีกนิดก็มศรีปทุมด้วย ต่อมากับกลุ่มคนทำงาน ทั้งพนักงานออฟฟิศ ราชการ รัฐวิสาหกิจ และการแพทย์ เพราะอยู่ใกล้โซนธุรกิจออฟฟิศชั้นนำต่างๆ และอีกกลุ่มที่เหมาะมากๆนั่นคือนักลงทุน เพราะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำเลนี้มีความต้องการสูง รองรับทุกกลุ่มผู้เช่า อีกทั้งยังมีโปรเจกต์พัฒนาอีกมากมายในอนาคตทำให้มูลค่าพื้นที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใครที่สนใจก็เข้าชมโครงการได้ที่ Sales Gallery พร้อมรับ Complimentary Voucher จากโจบันนอฟฟี่ ลงทะเบียนรับส่วนลด หนึ่งแสน บาท ที่ Reference Kaset District